ว้าว วาเลนไทน์แล้วนะครับ จะชวนไปทำหมั่นโถววาเลนไทน์กัน สูตรนี้ง่ายมากๆ ปั้นก็ง่ายด้วย อร่อยด้วย ไปดูในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราร่อนแป้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เกลือป่นลงไปครับ ตามด้วยผงฟู น้ำตาลทราย เดี๋ยวผมคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นผมก็ใส่ยีสต์ลงไปครับ คนให้เข้ากันเลย เราใส่เครื่องตีเลยครับ จากนั้นก็ค่อยๆใส่น้ำเย็นลงไปนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับไม่มีแป้งแห้งติดที่โถตีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ shortening ลงไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ใช้เนยขาวได้ในปริมาณ 3 เท่าของ shortening ที่เราใช้สูตรนี้นะ จากนั้นตีจนแป้งเนียนเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมตีมาส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนนะครับ เท่าๆกัน ตอนนี้ผมก็แบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับนำมาใส่อ่างผสมไว้นะครับ เอาฟิล์มแรปไว้ด้วย อันนี้กันลมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะแห้ง ส่วนนี้นะครับเราจะพักไว้เป็นเวลา1ชั่วโมงครับ ส่วนที่เหลืออีกครึ่งนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำแดงลงไปนะครับ เพื่อให้ได้เป็นสีแดงนะครับ เราไม่ใส่แดงมากนะครับ ก็ให้เป็นสีชมพูชมพูนะอ่อนๆ ค่อยๆใส่นะครับ จนได้สีที่พอใจนะ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ สีเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมจะใส่แป้งอเนกประสงค์เพิ่มไปนะครับ เพื่อจะให้แป้งเนี่ยไม่นิ่มจนเกินไปนะครับ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ รอบนี้นะครับ ตีให้เนียนเลย โอเค ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรานำฟิล์มมาแรปครับ พักแป้ง1ชั่วโมงครับ นี่นะครับ อันนี้แป้งก็ฟูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งกันนะครับ แบ่งแป้งทีละตัว เดี๋ยวผมก็จะแบ่งแป้งขาวก่อนนะครับ โรยแป้งนวลนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ติดมือนะ แป้งนวลนะครับ ที่ใช้ก็คือแป้งตัวเดียวกับที่ทำซาลาเปานี่แหละ ผมใช้แป้งอเนกประสงค์ครับ ร่อนแป้งนวลที่ถาดป้องกันไม่ให้แป้งที่เราแบ่งมาติดถาดนะครับ ร่อนบางๆ เดี๋ยวเราก็จะทำการแบ่งแป้ง วิธีการแบ่งแป้งของผมเนี่ย ผมก็จะบีบอย่างนี้นะ นี่ ผมก็จะแบ่งแป้งก้อนละ25กรัมนะครับ ประมาณนี้25กรัม โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บขอบ ให้ด้านหนึ่งเรียบไว้ก่อนนะ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็วางรอไว้ เราต้องเตรียมแผ่นพลาสติกนะครับ นี่มาปิดด้วย ไม่งั้นแป้งเราแห้งนะ ปิดแบบนี้เลยครับ โรยแป้งนวลนิดนึงนะครับ ถ้าแป้งติดมือนะครับ เราก็ นี่ฮะ คลุกแป้งนวลที่มือด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งก้อนละ25กรัมเหมือนกัน ประมาณนี้ ต่อไปเราจะมาขึ้นรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะครับที่เราแบ่งไว้ เราก็จะมาคลึงนะครับ ให้มันออกเป็น แนวยาวแบบนี้ เราก็ร่อนแป้งนวลนิดนึงนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะติดนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะรีดนะครับ เห็นไหม เราก็จะใช้ rolling pin แบบนี้นะครับ รีดเลยฮะ เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำแปรงชุบน้ำสะอาดนะครับ ทาบางๆพอครับใครมีฟอกกี้ก็จะใช้ฟอกกี้ฉีดก็ได้นะ แล้วก็นำสีชมพูนะครับมาประกบกับสีขาวแบบนี้เลยครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะตัดเป็น3ส่วนเท่าๆกัน โดยที่เหลือหัวไว้นิดนึงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการถักเปียเลยครับ นี่นะครับเราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกเอาด้านที่ตรงปลายที่เราถักนะครับ ม้วนเข้ามาแบบนี้ นี่นะครับเราก็จะได้เป็นรูปดอกกุหลาบสวยงามครับตรงปลายนะครับ แตะน้ำนิดนึงครับ จากนั้นนะครับเราก็ นำมาวางในซึ้งโดยที่เรานำถ้วยจีบฟอยล์นะครับมารองไว้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะพักแป้งประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้แป้งฟูนะครับ เราจะนึ่งไฟแรงเป็นเวลา 6 นาทีครับ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวาเลนไทน์หมั่นโถของเรานะครับนี่เห็นไหม สวยงาม เนี่ยทำง่ายๆแบบนี้แหละเดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูครับว่า เวลาเราขายเนี่ยอันนี้ผมแพ็คใส่กล่องรหัส TP44 นะ4หลุมแบบนี้พอดีเลยสวยงาม ต้นทุนต่อกล่องเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับแต่บอกเลยนะครับสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยใครเห็นต้องแบบรีบจับจองเลยเนี่ยเอาไปให้คนรักได้ว้าวเลย ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของหมั่นโถวกุหลาบหรือว่า Valentine's Bun กันหน่อยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับง่ายมากๆเลยนะครับวิธีการพับก็ง่ายวิธีการปั้นก็ง่ายนะครับสำหรับสูตรนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ แพคเกจจิ้งเนี่ยก็จะใช้เป็นถ้วยจีบฟอยล์นะครับรหัส 3219 ฟลอยล์นะครับแล้วก็แพ็คใส่กล่อง4หลุมนะครับเป็นกล่อง TP44 นะครับวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมก็ใส่ค่ายิวไปนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะ จะมีค่าเผื่ออื่นให้อีก 10% นะครับค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับในตารางคำนวณต้นทุนเนี่ยปริมาณเนี่ยผมคำนวณ2สูตรนะเพราะว่าจะได้ลงตัวนะครับเพราะว่าเราแพ็คกล่องละ4ชิ้นเนาะ ต้องบอกว่า1สูตรเนี่ยปั้นหมั่นโถได้18ลูกนะครับเวลาเราแพ็คใส่กล่องละ4เนี่ยมันไม่ลงตัวนะผมก็เลยทำเป็น2สูตรคำนวณเป็น2สูตรนะครับก็ได้ทั้งหมด36ชิ้นต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ 2.85 บาท เราแพ็คใส่กล่องนะครับกล่องละ4ชิ้นก็จะได้ประมาณ9กล่องพอดีต้นทุนต่อกล่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 บาท 39 สตางค์นะครับมาดูราคาขายกันหน่อยสมมุติว่าขายตลาดนัดแล้วกันหรือขายตลาดสดนะถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 22 บาท 77 สตางค์เราขายกล่องละ 25 บาทขายได้แน่นอนครับ จะได้กำไรต่อกล่องอยู่ที่ 13 บาท 61 สตางค์ อ่ะลองขายตามร้านที่แบบเป็นร้านห้องแอร์บ้างหรือร้านเบเกอรี่นะครับต้นทุนอยู่ที่ 35% ราคาที่เหมาะสมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 32 บาท 53 สตางค์ผมจะบอกว่าเวลาผมขายกล่องละ 50 เลยนะครับขายได้ครับกล่องละ 50 ขายได้แน่นอนนะครับในช่วงเทศกาลด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่คนซื้อเขาไม่ได้ใช้เองอ่ะคือเขาซื้อไปให้คนอื่นเพราะนั้นเขาดูความสวยงามนะครับแพคเกจจิ้งดูดีแค่นี้เขาก็ยอมรับในราคาแล้วครับ50 บาทขายได้นะ ก็จะได้กำไรประมาณสัก38 บาท 61 สตางค์ เมนูนี้นะครับก่อนวาเลนไทน์นะเตรียมทำเลยครับทำทีละเยอะๆซึ้งใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็รับรองว่าทำไม่ยากนะครับกำไรดีด้วยลองนำไปฝึกทำดูนะครับ